สวัสดีครับพวกผมเองแล้วนะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Plants versus. Zombies นะ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะเล่น เอาชนะประกาศนะ เพื่อได้ประกาศขึ้นมานะ เดี๋ยวเราดูเลยขออภัยด้วยที่เสียงไม่ ค่อยมีนะ เพราะว่า ผมไม่สบายนะ โอ เค So we is playing on this morning อ๋อคือว่าท่าน ให้มันมาดักตรงนี้นะโอเค โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับ เล่นแล้วเนี่ยตอนนี้ ใส่ข้าวโพดนะ อิงต้มก่อน แล้วก็ ประกาศ แล้วก็นี่บวก อืม ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตัวนี้ ก็ อ่า เออ
เตรียมไปเอาก็เก็บ เอง
อืม
เตรียมไปเอาเก็บ
โอเคนะเดี๋ยว โอเคนะ โอเค โอเคนะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้ โอเคนะ ดูตัว ประกาศต่อหน้าเลยนะ แล้วตัวนี้ นะฮะ นี่แน่ ทำไมตัวนี้อยู่เฉยอะ ยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย ง่ายมากนะเกมนี้ แบบ มันไม่ยากหรอกนะ <coughs> มันไม่ยากหรอกนะ แต่อีกนานนะ เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก็กันเลยนะ อืมอืม โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อืมมา มามา เงี้ยว อืมแหลกมาก ต้องกลัวไม่ต้อง โอเค นะฮะ ตอนนี้ต้อง อืมอืมน้ำเงิน โอ้นี่มันกินไม่หวันไม่ไหวเลย แหลกมากนะอยู่ในอาการแหลกมาก อืม อีก อืม อืม เคได้ประกาศแล้วนะนี่ได้ประกาศแล้ว เย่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 ได้ประกาศแล้วเว้ย เย่เนี่ยได้ประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องดีใจมากนะปากกาก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะแค่ต่อยอย่างเดียวนะต่อยหน้าต่อยหลัง <coughs> โอเค ชิบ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  เดี๋ยวเรามาอันนี้กันว้าว เฮ้ยมีนั้นด้วย ตอนตอนไม่ต้องการอะไรแล้วนะเนี่ยอีกอีกบางนางก็ต้องการ สองพัน โอเคทำงานตัวนี้ก่อนดูด้วย ข้าวโพดอันนี้แล้วก็อะไร อะไรดีเหรอ อ๋อก็ทำนี้ไม่ได้ลืมนะ โอ้ย มาแล้ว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  อืม ต่อเคลียร์พื้นที่ต่อ โอ้โห นอนล่องเลยนะ ช้าโคตรเลยฮะ อืมไงแล้วไงเลยอ่ะ อืมอืม แล้วมาตัวนี้ตัวเย็นเลย นะฮะ อย่างนี้เลยฮะ เห็นตัวเป็นตัวเป็นตัว นี่เศรษฐีนะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ล่ะ อืม อืมโอเคนะ โอเคนะ โอเคนะ โอเคมีเพเซอร์ช็อตวันพีเวน โอเคนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ